โอ้ยซ้ำนี่ผมก็
เล่นเกมอยู่
ดีใจแล้ว
โอ้ไอ้ไก่นี่มันอยู่เทิงนี่
ในคลิปนั่นแหมก็คือบ่ให้เราโทรนั่น
อยู่ข้างเทิงอยู่เทิงดาวแล้วเทิงบอกปอบมึงไปอยู่ข้างสูงเนี่ยเออ
ดาวจ้อย เรียกแกดอกบ่น่ะ
โหมดปิดเสียงแม่ไปเปิดโหมดปิดเสียงเฮ็ดหยัง
บอกโทรมาแต่ว่า
ผู้ใดโทรมา
เออซ้ำเพราะอยากให้ตายเท่านี้
ไม่ใช่ไอ้ผู้ชาย
นายนายใต้ตีน
เห็นใจบ่เดี๋ยวผมจอให้
เจ้าฮ้อนลาดเลยพี่เกม
ดาว
ทำดีบานทำดี
ร้านเจจอบบ่
อีกตัวนึงไง
ทำดีบานยุ่งไรบาน
ผมจอยว่าให้ผมจอยว่าให้ผมจอยว่าให้
หลังก็ไม่บาน
พบศัตรูแล้ว
นี่มันแหมบอยู่นี่
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
ถือกระทะวะเนี่ย
มันแมบอยู่ไหน
ดาวไอ้แล้ว
แมบอีหยังอ่ะ
ผมว่ามันผมว่ามันแหมบ เห็นแล้วไอ้เห็นแล้ว
หลังต้นไว้
ตาย
สวยว้าว เออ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 อุ้ยหลังคาเปล่าวะหลังคาหลังคาหลังคา
มันอยู่เส
หลังคา ยิงมาไหนหลังคาของสามสามศูนย์อ่ะ
มันชุบกันลงมาเลยเนี่ย
เออเออเออโอ้ยซุปปอบนี่ขึ้นยังไงวะ หลังคาดาวนึงเหลือหน้าตัวแม่ง
ข้างล่างดาวหนึ่งดาวดาวดาวไอ้
บักหลังคาบักหลังคาเอาเนี่ย เออกูคือเลี้ยงโดดเนี่ยเว้ยเนาะทั่วมือสั่นเดี๋ยวเท่าแล้ว แอกเลยแอกแล้วเอาเลยเอาเลยแอกเลย แอกเลยเอาเลยเอาเลยสวยแอกเลย
เหลือตัวเดียว
สุขสันต์วันเกิดขอบคุณน้องพร
อยู่หลังคาเลยวะ
อ้า มันอยู่ดีมันอยู่ดี เอาได้เจ้ากันไปเจ้ากันมาตกลงแม่เนี่ยขายราคาอะไรกันเนี่ยวะเนาะ
แม่น
อืม
ผมนึกว่าขายร้อยถือว่าขายผิดจังอย่างหรอก มันควบคุมอะไรเนี่ยควบคุมอะไรดอกควบคุมเนี่ยเอ้ยมันลงเทิงหัวครับบอสเลย
แน่นอน
เทิงฝ่าเทิงฝ่าได้ตอนเนี้ยเอาไหมยิงไหมใครได้ปืนนะ
โอ้ยมันได้บาเลียตอนนี้เต็ม
เอาหัว โอ้โหนัดละเจ็ดแม่ง
ตายแล้วเนาะ
บ่ โอ้ยได้ยืนพี่แถลงตาย
สวยปากคาบ
เว้ยเอ้ย
ไม่ตึงอย่าตึงไม่ตึงอย่าตึง บักปลอบ
มาเลย
บักปลอบ ว้าวจะปึ๊บจะปึ๊บกระเป๋า ศึกษามันเจ็บของแม่วะนะครับ มาแล้วพี่สวัสดีครับ น้องเก่าด่าก็ตรวจแล้วให้ยัง น้องอะไร
<laughs> เก่านะ
ว่าแล้วกับพี่น้อยน้อยล่ะตรงไหนโทรศัพท์ห่อนไปล่ะเช้าห่อนไป เศร้าหอดไปโทรศัพท์เศร้าหอดไป
ข่อยมีคลิปฟรีอันหนึงนะ
อ๋อเล่นแม่งสไนด์อ่ะ สไนด์คูแบบนี้นี่คักวะ
แสบดากเอาอยู่ว่า
ได้แล้วครับ เอาชุดบอก
บาลีดีกว่าไปนี่ยังเว้ย เศร้าแล้วบ่วะ เฮ้ยบักข้านี่ไม่แลนมาแต่ใสบักนี่แลนมาแต่ใสร้อยสิบ แลนมาแต่ใสมันสิเขาวงฟ้านี่บักเนี่ยฮะ
พบศัตรูแล้ว
ดอกมาจะดอกเมืองไหนบักข้านี่
ที่มันมี เอ็ม โฟร์ ว่ะ
เอ็ม โฟร์ ไอแลกผ่านอยู่นะเวลหนึ่ง
ไม่ใช่อ่ะ
อยู่แถวแถวเต้นนี่ปะ
สโคปซีอย่างอยู่ได้นี่นะทำไมไอ้เกี่ยวอยู่
พบศัตรูแล้ว
รับสาม บักข้านี่มันต้องเปิดกล้องดีกว่า
ที่นี่ก็
สวนเกิดครับบ้านไส้ สวัสดีครับ
เฮ้ยถามมึงแน่เจ้าเจ้าว่าตายซะเนี่ย
อืม
<laughs>
ดีแล้วดีแล้ว
อย่างโฟวิน
ว่ายังคือนั่น
ไอ้ไก่พี่โตพี่โตมันแล่น
ฮะ
ใจเย็นนะ
อะไรนะ
เต็มเลยข้างนอกน่ะ
แต่กำลังเรียนไปกำลังเรียนไป ฟังพูดบ่
กินข้าวบ่
ดาวดาวดาว
บักเรียนมานี่ดาวแล้วเนาะ
เพื่อนบอกเพื่อนมาคุณ
หลังโคโดจอโคโดได้แล้ว ตายวะโคโดตายวะ
ดาวดาวไอ้ไก่
มันอยู่ในเมืองฟังนี่อีกนะเห็น
พบศัตรูแล้ว
ได้ยินเสียงอยู่เกี่ยวกันนะแสบดักนึง กูสี่วะ สี่ อะไรยินเสียงอะไรแถวเดี๋ยวมันมันอยู่ไซกันแถวเนี่ย
ยังเอ้ยไม่อยาก
พบศัตรูแล้ว
ไม่อยากซ้ำมันเลยว่ะ
อ่า
มันอยู่เทิงแท่งพุ่นแหม ตาลาก
ตาละ
ู
ทีมงานทำครับ มันมักร้อนแล้วก็เลียให้แม่ซื้อร้องฮะเลียอย่างไร
อือฮึ เฮ้ยอีโจอีโตอีพี่โตพี่โตอีเต้น
สวยขาเลยบานสวยยวางรถด้วยตัวทำได้วะ
นา นาพัดล่ำพุ่นได้
สวยขามรวด
มันแลนมาทางพุ่นละ
บ่ตึงบ่ตึง ทีมงานหำดำมัน ดันไปดันมากับคาดแล้วเหรอสูเอ้ยดันแรกเรื่องพักหลังๆว่าไอ้โคตรขี้คาดเลยแบบ ก็เล่นตามกันเยอะแล้วช่วงนี้
ซีซั่นไหนใกล้คือบทเปิดสร้างของเรียนนะ
พบศัตรูแล้ว
เบิ้งก่อนนะหันเบิ้งสถานการณ์ก่อน
เต้นเต้น
หันว่างกันจะว่าสร้างห่วงสร้างยังเล่นตามกันมันเบื่อได้ทั้งเดียวดันแรกกันจนเบื่อทั้งเดียว
แม่น
แบบเบื่อไปเลย
ลังหินนี่ไอ้
มันมันเป็นพอท่อนะ
โอ้กระทะ โคตรเจ็บ จุดเต้นนะ
น่าเจ็บหก
โคตรเจ็บ
ตายไปตายไปบาน
บ่ตายบ่ตาย
ยังมาตายอ่ะ
พันลำอยู่ในเต็นท์เลยพันลำ
ดาวดาวเอออืม
บาเลียดก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
อืม very good very good เฮ้ยแน่เขาว่าเต้นมาเก้าเนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บบอกเลยสวย
เอาแม่ไอ้วอน่ะ
แต่ว่าไอซีหรอกนะปั่นบอปั่นบอ นี่นะ
แบงค์มีสิบห้านะ
ว่าหัวปั่น
เอาวะ
ปั่นแน่ไอ้ปั่นแน่บ่มีไอ้ว่าเล่นผมเอานกมาผมลืม
ปั่นปั่นปั่นบอกปั่นให้
ไป
บานจะหาหน่วยกันเลยปั่นอาจจะหน่วยนึง หาเทสแค้นเหรียญหน้ามันบ่ไว้ ว่างเดี๋ยวเขาจะเปิดห้องเทียขันไอ้ว่างๆไอ้ข้านด่านไอ้เป็นฉางเทียอยู่ว่า คอยแก๊กไปแล้วหาเมีย เขาเขาจะแปดคนตรงนี้พวกมันงามมึงเลยที่คักว่ะ
เฮ้ยมีตัวเพิ่งโดดนะพะเยจังไรน่ะ ดาว
เอ้ยไม่เห็นมาเฮ้ย
เม็ดเดียวเลย
เห็นซ่าไปตัวเดียว ว้าว
อหย่างความพะเยจังไรเกี่ยมันกระโดดหักข้อเจ้านั่นน่ะ
โอ้ยบ่บอกไอ้ก่อนน้องเมื่อกี้เนาะ
อืมไม่ได้กินไอ้ดอก
แต่มีสกิลหักข้อเนี่ยเจ้าตายเลยได้มันกิน
เออแบบว่า
บัก
แบบว่าเข้าไปใกล้
เจ้าเอาเมียเขาเขาบักบานก็ไปกวนเมียเขาอีกละ
ขาเข้าไปใกล้คนเนาะมีปุ่มขึ้นมาแบบหาข้องสิเว้ย
ไอ้กวนโอ้ข่อยว่าได้กวนพี่แต่ไม่เขาเจ้ายังว่าเปิดอยู่
เออคือจะคักว่ะ เออ
บักบานไปหลอกเอาเขาอีกละ
โอ้ข่อยบ่ได้มักจั่งซั้นได้
เออดีละ สันวันเกิดของบุญครับท่านสอน
พอดีเลยหาให้ดามดามอกให้บักตุย
หายหายไปเลยก็
หาบักตุยนะ
อ่ะ
น้องชายล่ะ
เออให้กันนะเสาเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะหายพี่อันนั้นเด้อ
ยังว่าทันได้โซแซดเด้เช้าเช้าโซแซดเด้
น้อง
ตัวแสบ
เออ
โซแซดอยู่นะ
ผมไม่เล่น
กำลังแซดอยู่
ผมไม่ได้เล่นกับพี่ไก่นานแล้วมันบอก
เออยังแซดไม่หายเลยอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้มันชุบกันนะแถวนี้
ญาติเขามาคอมเมนต์วะ
ชุบกันเนื้อนี่แล้วเมื่อกี้
เนินลุม
อืม นั่นมักร้อนก็ให้อีเมียซื้อโทรศัพท์ตัวไม่ให้อ๋อ เฮ้ยเอาใกล้ๆเอา
เฮ้ยหนาหนาเลยสองตัว จะดาวไอ้ ดวง
เอ้า
ไปไอ้ไก่ถึงยัง
บ่เดี๋ยวบ่ได้ถือพระลำหมดถืออย่างเฮ้ย
พันลำเถือกไปชุบแม่บาน
ขอร้อยหนึ่งเนี่ยเออมีอยู่มีอยู่
เอามาเอากับไอ้นี่ไอ้มีอยู่สามร้อย
แล้วค่อยไปชุบเมืองหลัง
<coughs> จะฝากสุดไปเลยไปจังเลย
นี่ไอ้พิมพ์แล้วนี่
บ่ายข่อยมีแล้วข่อยมีแล้วผมเก็บได้แล้ว
อ่า
เจ้าท่าโคกไปนะในเมืองหามีตัว
อีหยัง
อ่าไอ้ครบเยอะหมอ
เออ
ในแนวยังสิบ่มีไปเล่นเน็ตอยู่นี่
อืม มาอวยพรวันเกิดซื้อๆแบบว่าครับผมโอ้ยซ้ำนี่ผมก็
เล่นเกมอยู่
ดีใจแล้ว
โอ้ไอ้ไก่นี่มันอยู่ทึ่งนี่
ไปคลิปเป็นแม่ก็คือบ่ให้เราโทรนั่นน่ะ
อยู่ทั้งอยู่ทั้งดาวแล้วทั้งบอกปอบมึงไปอยู่สูงเนี่ยเออ
ดาวจ้อย เรียกแกดอกมาดาวแท้ๆว่า
บ่ตีไปเซาแล้วไปบ่มีเสียแล้ว โอ้มันบ่เกี่ยวดอกขีดเดียวสองขีดน่ะมันพอคือเก่า มันนั่นแหม
ไอ้ไก่ไก่มีตัวอีกไอ้ไก่
อยู่ไหนวะ
เนี่ยมีส่ำนี้บ่เนี่ย
นี่นี่ข้างล่างนี่ไอ้ไก่โคดูนี่
พบศัตรูแล้ว
เอาบักเด้เอิ้น airdrop อิหยังอยู่เทิงนี่
มันมันมัน
เออมึงลงไปเก็บนะ
เอาวิธีวิดีว่าเอายามาถิ่มให้ข่อยเด้อข่อยโหลดลงไป
เออเออเอาไอ้อยู่ข้างล่างผู้เดียว
ได้ไปบักโคโน่ได้ไปได้ไปน่ะ
ลงไหนวะ
เดี๋ยวเหลือสิบว่ะ <laughs> เหี้ย
ไม่ยากอีกสองกล่อง
เออเปิดนั่นล่ะ
ไอ้ที่ไอ้บ่ให้เห็นบ่น่ะ
เออเฮ้ยใส่ โหมดปิดเสียงแม่ไปเปิดโหมดปิดเสียงให้หยัง
พ่อโทรมาตั้งบ้าน
ผู้ใดโทรมา
เออซ้ำเพราะอยากให้ตายเท่านี้
ไม่ใช่ไอ้ใช่
นายนายใต้ตีน
เดี๋ยวนะ สนใจว่าเดี๋ยวผมจอให้
แจ้ฮ้อนร้านเลยนี่เกีย
ตา
ทำดี
ร้านเจ๊
อีก
บานทำดี
จอมบ่
ตัวนึงไอ้
ทำดีบานยุ่งไรบาน
ผมจอยว่าให้ผมจอยว่าให้ผมจอยว่าให้
หลังก็ไม่บาน
พบศัตรูแล้ว
นี่มันแมบอยู่นี่
ไหนอยู่ไหนวะ
ถือกระทะวะเนี่ย
มันแมบอยู่ไหน
ดาวไอ้แล้ว
แมบอีหยังอ่ะ
ผมว่ามันผมว่ามันแมบ เห็นแล้วไอ้เห็นแล้ว
หลังต้นไว้
ตาหัก
สวยว้าว
โอ้โห มึนเดี๋ยวพวกวิน
ทำดีบานทำดี
ไปยืนขามันฆ่าบ่
เชี่ยวสายอยู่นะสู อ่านผมเนี่ยว่าสุรชัยโอ้ครับได้เลขตัวไหนโอ้จะเรียกซื้อเลขวันเกิดเลยครับ ซื้อตัวไหน ซื้อเลขวันเกิด
นี่นี่ไอ้ไก่เอสวีดีเจาะไอ้บ่นี่
ยังไม่โตในเมือง
สวยว่าได้บาเลียดได้บาเลียดจอดีกว่า
เรียนคู่กับบาเลียดเด้
ได้อยู่ได้อยู่เสียบอยู่เสียบอยู่ อืม
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวไปตาย
ไอ้เล่าตอนลักลอบเขาไทยบ่ล่ะอ๋อไอ้ก็มีบักจกหน่วยนึงแหละครับเออบักจกอันนึง ไอ้ก็ขุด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 มาใช้เวลาสามเดือนแล้วก็ลักเข้ามาครับผมแม่น
กู
ครับบักจกอันเดียวนะ
ฮะจะเนี่ย
ไม่ใช่หลังคาหรอก
อ่า นี่แต่บักจกนะ
เอ้ยหนาหนามีคน
อ่า ไอ้นี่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 
คนฟันอยู่ปิงปิง
คน ดาว
จากจากจากไหนได้น้ำตัวนะเฮ้ย
อยู่เอาหายชวน ต้มบ่ได้วะ
สวย อยากส่งดาวอยู่แต่เงินในบัญชีบ่มีมาหรอบ่
เด็กก็ใส่
โอ้ยกดไลค์ไอ้ชื่อก็ดีใจแล้วครับ
แต่ว่าเขาบ่ให้กินเนื้อได้แม่ติดโควิด อืมไปกินแจ่วฮ้อนมันสิเป็นหยังวะ
กดไลค์ชื่อก็ได้เอง
อ๋อเขาบ่ให้กินอาหารที่มันเป็นเนื้อ
อ่าว้าว yes sir โอ้ยบ้าได้ฝนบ่ตกเลยฮ้อนเอา
เอาเบ็ดอ่างอยู่ไหม
เขาไม่กินรสจัดไม่กิน รส
เอาบักไหนนี่ได้ไหมวะ
ผักกินผลไม้ต้องออกกำลังกาย
นั่นน่ะ
ใช่
จักแล้วนาบักแบ้งเมื่อกี้เด้ตัวได้ไหมวะ
ไอ้เจ้าอยู่จะเมื่อยเว้ย เนี่ยเนี่ยมันสิเฮ็ดให้เฮาใหญ่ไว้
โอ้มันอยู่เทิงๆมันอยู่เทิงๆ
บ่
เออ
คืออันอันที่เป็นเฮาเป็นโรคโควิด
เออ
ผมเรียกตามเจ้าอยู่ด้วยนี่
โรคโควิดโรคโค
โคตรเจ็บไอ้
เออ
วิดทำไงก็
โคตรเจ็บ
แบบ
ถึงไปประมาณร้อยห้าสิบ
เฮ็ดอีหยังหน่อยก็เนี่ยเฮาต้องออกกำลังกายกล้ามขา
ใกล้ๆเขาเมืองนี่นะผมว่า
สวยเสียงดังกูปิดไปก่อนเสียงดัง
หือ
มาดู
เอียงได้ใกล้
นี่นายนายเนี่ย เออดาวดาวดาว
อ๋อ
ดาวแล้วแล้ว โอสวา
ไอ้เหี้ย
บ่ตัวครับ ฝนบ่ตัวครับฮอดเอาครับผม สวยเดี๋ยวแค่สี่ตัวเดี๋ยวในเมืองอ่ะนะเทื่อนมันเลย
ไอ้ใกล้ใกล้หลัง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 
อยู่ใส่อยู่ใส่เทื่อนมันโหลดเทื่อนมันโหลด
มันอยู่เมืองเดี๋ยวว่ามันใครเก็บเสียง
อ่า เออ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 อุ้ยหลังคาเปล่าวะหลังคาหลังคาหลังคา
มันอยู่เส
หลังคา ยิงบ่ได้หลังคาของสามสามศูนย์อ่ะ เขียนเป็น
สุขสันต์วันเกิดพ่อใหญ่ไก่
คิดไปยังไงวะ
พบศัตรูแล้ว
หลังคาอยู่ มันชุบกันลงมาเลยเด้
เออเออเออโอ้ยซุปปอบนี่ขึ้นยังไงวะ หลังคาดาวนึงเหลือหน้าตัวแม่ง
ข้างล่างดาวหนึ่งดาวดาวดาวให้
บักหลังคาบักหลังคาเอาเนี่ย เออกูคือเลี้ยงโดดเนี่ยเว้ยเนาะโถ่มือสั่นเดี๋ยวเท่าแล้ว
ดาวอีกหนึ่ง
เออว้าวเอาให้เหมือนเอาให้เหมือนสวยซีแอคแล้วเดี๋ยวเกี่ยวดิซีแอคแล้ว แอคแล้วแอคแล้วเอาเลยเอาเลยแอคเลย แอคเลยเอาเลยเอาเลยสวยแอคเลย
เหลือตัวเดียว
สุขสันต์วันเกิดขอบคุณน้องพร
อยู่หลังคาเลยวะ
อ้า มันอยู่ดีมันอยู่ดีสองหนึ่งศูนย์เนี่ย ตัวเดียวขามรถขามรถไอ้ตัวเดียวสองหนึ่งศูนย์เนี่ยก้อนหินเนี่ย เอาซายืนแอกเนี่ยเอ้ยมันมันภาษาใหม่มันอยู่บังสามร้อยนะบานบานสามร้อยบานตัวยิงได้บานตัวยิงก็จบเกมได้บาน เออจบเกมได้บานจบเกมได้บานหาอันนี้หนึ่งตอนไอ้ร่มนี่ละบานสวย สวยสวยหมดเลยแอกนะแอกนะหมดเลย เออดีแล้วนะแอกไปทาคูปาคาบได้ปะ
บานก็ทำได้นี้
ก็ต้องพรครับผมขอบคุณได้หลายได้หลายเด้อยินดีให้ขอบคุณครับ Yes sir is it a yes sir get from again เออก็ได้อยู่ สไนเปอร์แต่นี่ไม่อยากจับเท่าไหร่หรอกมันจะนะจะแรงเกิน